สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi-vox 9.1 Black Edition นะคะ พร้อม Ballast TCX 55 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยวงแหวน LED BM Style และ Daylight ไฟเลี้ยว Running นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ